คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับ ให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้าน % รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ เฮ้ยครับผม zalvo นะครับ และผมว่าคุณน่าจะรู้แล้วล่ะครับ ใช่ครับ TFT Set 10 Remix Rumble กำลังจะกลับมาแล้วในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับผมอาจจะมีเซิร์ฟ beta ให้เล่นก่อนล่วงหน้านิดนึง แต่นะครับใครที่เคยเล่นเซตนี้จะรู้มาสนุกขนาดไหนนะครับ ใครที่ไม่เคย เดี๋ยวมาสนุกยังไงจะมาดูกันหลังจากที่เราดู Dev Drop นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงใกล้ๆนี้นะครับ อัปเดตจากทีมงานโดยตรงเลยครับ เปิดมาวิแรกคือรู้เลยใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรครับผมนี่นะฮะ
Hey Tacticians,
ก็จะเป็น
Riot Xtina here to share
คริสติน่าเจียง
an exciting announcement.
นี่นะครับเขาจะประกาศ
An exciting announcement!
อันนี้ครับเขาก็จะประกาศนะครับว่า TFT Set 10 จะกลับ
Remix Rumble is our next
มานะครับ ผม
set revival.
ในเซต Revival นะครับก็จะเป็น TFT Set 10 Remix Rumble Revival โอ้มัน RR เลยนี่ว่า ก็คือที่ก็รู้อยู่นะครับว่า TFT เขาชอบเอาเซตเก่ากลับมานะครับ ใช้ชื่อว่าเป็น Revival ถึงเวลาของเซต10 แล้วครับ ซึ่งนี่ครับเขาไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ฮะจะเป็น trailer ของเซต10 นะครับผมนี่ฮะแล้วก็ของเซต10เนี่ยที่หลายๆคนเดี๋ยวผมอาจจะพูดทับไปแล้วกันนะครับ ในคลิปไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น นอกจากประกาศ ในของเซต10เนี่ยมันเจ๋งตัวที่ว่า 1 คือมันคือเซตที่เป็นมือถืออันแรกของไทยด้วย แต่ก่อน TFT ครับถ้าเข้าไปที่เพจหลักจะแบบ มือถือมาเมื่อไหร่มือถือมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่มือถือจะมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะและของเซต10เนี่ยมันเป็นเซตที่มือถือในไทยมาครั้งแรก มือถือปกติมีมานานแล้วครับใน TFT Mobile แต่เพิ่งเข้าไทยจากเซตนี้เลยนะฮะไม่พอครับมันคือเซตที่ครบรอบซีซั่น10 หรือว่าเซต10 พอดี ซึ่งนี่ฮะเขามีการลงทุนจ้างแบบนักประพันธ์เพลงมาประพันธ์เพลงให้กับด้วย ให้กับแบบเซต10ด้วยใช่ไหมฮะ ก็คือเพลงที่จะอยู่กับตัวละครนั่นแหละครับผม ถ้าใครไม่รู้ครับใน TFT Set 10 มีระบบเกมที่เจ๋งมากก็คือ มันจะเป็นคอนเซ็ปต์วงดนตรีมาสู้กันใช่ไหมฮะ ถ้าคุณลงตัวละครวงดนตรีนั้นได้เยอะ มันจะเป็นโดยถ้าคุณนะครับลงตัวละครเผ่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวง KDA Pentakill True Damage หรือวงเพิ่มเข้ามาอะไรก็ตาม มันจะเป็นเพลงของวงนั้นไปด้วย ไม่พอครับเมื่อคุณเอาอีกวงหนึ่งมารวมกัน มันจะเอาเพลงมาผสมกันอีก แล้วมันจะเป็นขั้นแบบของดนตรีฮะที่แบบจะเป็นแบบเหมือนกับเป็น layer 1 layer 2 layer 3ที่จะเอาเพลงมารวมกันแล้วคุณนั่นแหละฮะสามารถรีมิกซ์เพลงของตัวเองได้เลย อาจจะเป็น KDA Country เป็น EDM เป็นแจ๊ส ซึ่งหลายคนนะครับจะชอบแจ๊สชอบดิสโก้ชอบหลายเผ่าหลาย comp มาก ๆ เลยครับผมนั่นหมายความว่าเซตนี้ไม่ต้องเปิดเพลงเลย เพราะว่าแบบ TFT เขาทำเพลงมาอย่างดีเลยนะครับผม นี่แหละฮะ นี่ครับก็จะเป็นแบบประสบการณ์ของเซต10นะครับที่ดราม่าแบบสนุกมากๆ เป็นดราม่าแบบ absolute cinema ครับของในตอนแข่งด้วยนะฮะของ World Set 10 ไม่รู้จะมี skin เซตโตะกลับมาป่ะนะครับ อันนี้ครับจะเป็นอยู่ในอันเนี้ย เมื่อกี้จะเป็นอากาลิเห็นอันนี้ครับมันจะเป็น skin อากาลิ KDA เนาะ ก็อาจจะกลับมาด้วยนะครับ อันนี้ครับก็เป็นเซตโต Heartsteel นะฮะแล้วก็เอาจริงมีไคสะที่เป็นฮาร์เอ้ยไคสะ KDA เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะกลับมา นี่ครับเป็นเพลงต่างๆนะฮะอันนี้เขา trailer กลับมาเล่นอีกรอบเลยนะครับผมถือว่าคิดถึง มากๆมากๆเลย อันนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือถ้าใครต้องการดูก็สามารถที่จะไปดูในใต้คลิปนะครับผมจะให้แนบลิงก์ของคลิป
May 14th.
dev drop อันนี้ไปนะ ฮะ
If you missed out on the set the first time around, just know that this is the best set of all time.
นี่ฮะเขามีการบอกเลยว่านี่คือเซตที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ได้เป็นแค่คนไทยนะครับที่บอกว่าชอบเซตนี้หลายๆคนนะครับชอบเซตนี้มากมายเลยครับผมหลายๆคนบอกว่านี่คือเซตที่ดีที่สุด ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับเซตนี้มีระบบเกมที่ดี มีระบบเพลงที่ดี ระบบคือระบบเพลงนะครับ ระบบเกมที่เป็น headliner หรือว่าเป็น Chosen เนี่ย อันนี้อาจจะแล้วแต่คน แต่ผมไม่ชอบ เพราะผมชอบเกลือหาไม่เจอ ตัวละครดีเผ่าดีเนื้อเรื่องถ้าแบบนับเป็นเนื้อเรื่องก็ดีใช่ไหมครับ แล้วก็แบบเหมือนกับตัวละคร 1 2 3 4 5 reroll หรือว่าเป็น flashback มันเล่นได้หมดเลยนะครับมันสนุกมาก
And that's coming from me, a completely neutral party with no bias whatsoever.
นี่นะฮะ อันนี้คือแชมป์เซต10เขาบอกว่าชอบเซตนี้ที่สุดเลยอะไรอย่างงี้นะฮะมิลาล่าเขาเป็นแชมป์ที่แบบ เป็นแชมป์อะแล้วเขาเป็นแชมป์ในทัวร์ก่อนหน้านั้นมาด้วยครับทัวร์เล็กก็เลยแบบเป็น
Remix to create your own symphony of chaos,
รางวัลที่เขาน่าจดจำ มากๆเลย
literally any other genre.
นี่นะฮะคุณก็จะผสมตัวละคร
And we've got
กันอะไรอย่างนี้นะครับผม
a lot more up our sleeves.
ไม่พอ
As you know, we never revive a set without making some adjustments, adding some twists,
มีเพิ่ม จาก ปกติด้วยนะครับ ผมจะมีการปรับเล็กน้อย ตามนี้ครับ
and leaning in hard to the most fun, unique parts of a set. Unlike the other sets we revived
อันนี้ก็จะเป็น augment ปกตินะครับ augment ก็จะอยู่ปกติ ซึ่ง ถ้าเป็นที่เขาเคยเอา Revival มาเนี่ยแบบเซตที่ยังไม่มี augment นะครับมันจะมี augment ของเผ่า แต่ว่าถ้าเป็นของเซต10เนี่ยมันมีระบบ augment มาแล้วนะฮะแต่ว่าเอาจริงเซต10มี augment บางอย่างที่ทีมงานออกไปนะ มันจะมี augment ของ KDA อะไรเงี้ยที่เขาออกไปอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะครับ
so far, augments were already around when Remix Rumble first launched.
เขาบอกเลยว่า augment มาพอดี
But we'll still be adding more to the lineup for the Remix Rumble Reunion Tour. Let's just say there'll be
เขาบอกว่าจะเพิ่มเป็น augment เพิ่มฮะก็ดีไม่ดีอาจจะเอาอันที่ออกไปแบบกลับมาด้วยหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่ครับเช่นแบบมันจะมีเผ่าอะไรหลายเผ่าที่แบบไม่ได้มี augment นะฮะ KDA มันเคยมีแล้วก็ออกอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้นะครับอ๋อพูดถึงเผ่า เซตนี้ครับคือเซตที่เผ่ารวยที่หลายๆคนบอกว่ามันคือเผ่ารวยที่ดีที่สุดก็คือ Heartsteel นั่นเองนะครับ
be a lot of clans in the mix.
Heartsteel ใจเหล็กจะต้องกลับมาให้ได้ครับ ผม
Some have the tendency to rally each other up, while others light up the dance floor in more ways than one.
There'll also be opening encounters.
อันนี้เขาบอกนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ Encounter นะครับ Encounter ก็เหมือนจะเป็นที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้แหละ ผมจำไม่ได้ว่าสมัยนั้นมี Encounter ปะ เราจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นมี encounter ไหมแต่มันก็เหมือนจะมีป่าวะหรือมันคือ encounter แบบที่เราโหวตกันมั้งหรือเปล่าผมลืมไปแล้วมันนานมากแล้ว แต่ว่าการที่เขาบอกว่าจะมี encounter ตอนเริ่มเกมนะครับผมก็คือเป็นระบบประตูมิติระบบ encounter เหมือนกับที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เลย นะครับ
You could call them opening acts
เขาเรียกว่า opening act เลย
that kick things up a notch each game.
แหละ
Jhin will compose a prismatic symphony.
จินก็เหมือนจะแบบ เอ้ยต้องมีแต่ก่อนเหมือนจะมีมั้งแต่นี่เขาบอกว่าจินจะแบบจะเป็นลุงเยอะ อะไรอย่างนี้นะฮะเออกอดจะ
Urgot's mosh pit is filled with crabs, and the members of KDA are given headliners a masterclass in stardom.
เป็นปู เออกอดอยู่ในเซตนี้ด้วยแหละ
And since Remix Rumble's revival is happening while Set
อันนี้เขาเอาเซต14กลับมาดูนะครับเขาบอกว่ามันจะเกิดพร้อมเซต14เราเคยคุยกันว่าเมื่อใดที่เขาเอาเซต10ฟื้นคืนชีพกลับมาให้เล่นน่ะเซตปัจจุบันน่าสงสาร เพราะว่าคนน่าจะไปเล่นเยอะ คนที่เคยเล่นก็จะกลับไปเล่น TFT เซต10คนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะไปเล่นเซต10เพราะว่าอยากรู้ว่าคนทำไมถึงชอบกัน แต่นะครับเคยคุยกันนานแล้วในช่องเราว่าเมื่อใดเซต10กลับมาเซตปัจจุบันเหงาแน่นอน ก็เลยต้องมาดูกันนะครับว่าแบบเซตปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ผมชอบเซต14คุณอาจจะแบบรู้สึกแบบอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบนะครับคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย แล้วก็บอกด้านล่างได้ด้วยนะว่าคุณจะเล่นเซต14หรือจะเล่นเซต10ต่อนะครับผม
14 is live, we've been having a little trouble keeping Cyber City's set mechanic at bay. So you might just see hacks infiltrate the revival here and there.
เขาบอกว่าระบบ hack จะเข้าไปอยู่ TFT Set 10 ด้วยนะครับก็คือระบบ hack มันเป็นระบบเล็กๆอะฮะมันจะไม่เหมือนกับระบบ Headliner ที่เป็นระบบเหมือนกับ Chosen เดี๋ยวเราคุยกันครับ ระบบเซต10เผื่อใครต้องการเตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมครับผม ระบบ hack augment hack shop ระบบ hack off ระบบ hack ก็ดนตรีก็จะย้ายไปอยู่ง่ายๆเลยครับในเซต10นะฮะเซต10 โดนแฮก
The Revival Ladder progression system will also be sticking around for the Remix Rumble Revival, so get ready to fight your way up the leaderboard.
Good luck. Go claim your spot.
แล้วก็จะมี เป็น
And finally, for
เหมือนจะมีเป็น leaderboard ด้วยครับ ใครต้องการเก็บแต้ม มันจะเป็นแต้มมั้งแต้มก็ไว้เก็บนะครับ มี Little Legend เพิ่มมา ด้วยมันเป็น creep เลย
anyone who's looking to get fully themed out,
<laughs> มันเป็นรถถัง creep เลยอะ
we'll be releasing an event pass with a Remix Rumble Revival
จะมี part พิเศษนะครับ แยกออกมาเหมือนกับตอนตรุษจีนมั้งสำหรับทาง Golden เอ้ยไม่ใช่สำหรับทาง Remix Rumble ด้วยนะครับของ TFT
exclusive Little Legend. That's all we have to share for now.
ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับ TFT Set 10 นะครับที่จะกลับมาเร็วๆนี้นะครับผมในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ถ้าใครต้องการดูคร่าวๆนะครับ นี่ฮะเรามีเว็บที่เขายังมีข้อมูลอยู่นะฮะ อันนี้ครับก็จะเป็นระบบของTFT Set 10 นะครับผมระบบมาอยู่ในนี้ ก็คือผมพูดระบบเลยละกันแต่เดี๋ยว ถ้าใครต้องการดูคลิปสรุปนะครับผมมีสรุปเซต10นะฮะไปดูได้ ถ้าใครต้องการดูตัวละครนะครับก็ไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือผมจะมี 2 คลิปนะครับใครต้องการเตรียมตัวใครไม่เคยเล่น หรือใครต้องการรื้อฟื้นความทรงจำไปดู 2 คลิปนี้นะครับย้อนรอยย้อนวัยย้อนอดีตกันก่อนที่มันจะกลับมาให้เล่นนะครับผมถ้าใครไม่รู้ระบบ TFT Set 10 นะครับนอกจากระบบเพลงใช่ไหมที่เราผสมกัน มันจะเป็นที่ว่าในทุกเลเวลอะครับเราจะมีโอกาสเจอตัวละครทั้งหมดเป็น 2 ดาวให้เลยทางด้านขวามือของ shop นะฮะซึ่งพอซื้อปั๊บมันก็จะเป็นราคา 3 เท่าของตัวละครนั้น ถ้าซื้ออีฟลินมันก็จะเป็นอีฟลิน 2 ดาวมาให้เลยนะครับผมก็จะเป็นราคา 3 บาทเป็น 1 บาท 3 ตัวอะไรเงี้ยฮะนับอยู่ในตัวเดียวกัน โดยนะครับอีฟลินจะเป็นเผ่า KDA แล้วก็เป็นเผ่า Cloud Diver ใช่ไหมครับผมมันจะบอกว่าอีฟลินนั้นนะครับก็จะสุ่มเป็น KDA บวก 2 ปกติลงอีฟลิน1ตัวนับเป็น KDA 1ตัวปกติ 1 ตัว 1 เผ่า แต่ว่านะครับถ้าเป็น Headliner เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีแบบเป็นขอบแบบม่วงๆอะฮะแล้วมันก็จะบอกว่าตัวเนี้ยพอลงอีฟลินปั๊บนับเป็น KDA 2 เผ่า 2 ตัวไปเลยในตัวละครเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผม และยิ่ง level up มากขึ้นก็จะมีตัวละครแบบซื้อปุ๊บได้ 4 บาท 2 ดาวไปเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อาจจะเป็นเผ่าใดเผ่าหนึ่ง มันจะเกิดการเล่น comp หลายแบบมาก และตัวละคร Headliner นะครับจะมีเป็นเขียวๆด้านล่างว่าตัวละครนี้เมื่อเป็น Headliner เท่านั้น จะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับ และมันเกิด comp ใหม่มากมาย ที่จะเล่นได้ต่อเมื่อเป็น Headliner เท่านั้น อีกคนนี้ครับ ปูดปูดปีดปะคนนี้ครับจะเก่งมากๆเลยครับนี่ครับก็จะเป็น Headliner Effect นะครับผม Bard จะเก่งมากเพราะว่ามันจะเป็นบวกความสามารถตัวเองแบบใหม่ไปเลยครับไม่ได้บวกแค่พลังเวทไม่ได้บวกแค่พลังโจมตีบวกอะไรใหม่ๆไปเลยครับซึ่งมันจะเก่งมากๆเลยครับโดยเฉพาะตัวละคร 5 บาทใช่ครับ 5 บาทปั๊บซื้อมาก็นับเป็นตัวละคร 5 บาท 2 ดาวไปเลย ในราคา 15 บาทนะครับ และก็มันก็จะมีหลายตัวละครที่คุณอยากเป็น carry ระหว่างนั้นก็จะมีเพลงเอาไว้บรรเลง คุณจะผสมเป็นยังไง จะผสมเป็นตัวละครแบบไหน เพลงจะออกมาเป็นยังไง ต้องไปเล่นใน TFT Set 10 ที่จะมาในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับผม เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยครับผม TFT Set 10 กำลังจะกลับมาแล้วนะครับ ถ้าต้องการติดตามข่าว TFT Set 10 หรือต้องการ comp เอาไปเล่น หรือต้องการดูผมเล่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับผมเราจะเล่น TFT Set 10 กันยาวๆแต่ว่าก็มีทั้ง 14 และก็มีทั้ง Golden Spatula ด้วยนะครับผมนะครับ ไว้เจอกันใน Remix Rumble นะครับ และมา Battle กัน มาคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าถ้าคุณได้เล่นเซต10 ปั๊บ จะเล่นเป็นเพลงหรือว่าเป็น comp อะไร เป็นวงอะไร comp แรก ถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าคุณจะทำอะไรอย่างแรก เพราะคุณเคยเล่นมาแล้ว เจอกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม